นะครับมาอีกแล้วครับ ตัวที่สอง นี่เห็ดโคนตัวที่สองเห็ดโคนขาวครับ หลุดไปแล้ว จับได้ไหม ยังเป็นไว้ เห็ดโคนขาว นี่เห็ดโคนขาวครับ นี่นะครับ เห็ดโคนขาว ปกติถ้าตกเห็ดโคนขาวจริงๆก็ต้องเป็นเบอร์ห้าเบอร์หกครับ เบอร์ห้าเบอร์หกกำลังดีนะครับ เหยื่อกุ้ง นะครับ ยิ่งเล็กยิ่งเฉียบครับ เพราะว่าเห็ดโคนปากมันนิดเดียว นะครับ สนุกแล้วครับแม่บ้าน อ่าโดนอีกแล้วปลาอะไรเอ่ยเห็ดโคนไหม อ๋อไอเหลืองไอเหลืองลีซีก็มาด้วย อ่าปลาเหลืองลีซีทอดอร่อยนะครับ เนื้อฟู